ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
จ่อทวีกำลังแรงซุปเปอร์ไต้ฝุ่น คืนนี้ประเทศไทยฝนตกหนักสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันอังคารที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ ซึ่งในวันนี้ก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภารกิจการติดตาม เส้นทางของพายุไต้ฝุ่นหีนหนามหน่อกันนะครับ ซึ่งนะครับในด้านของพายุไต้ฝุ่นหีนหนามหน่อ ในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบหกจุดเจ็ด องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสี่ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ สองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ สี่ นะครับในขณะนี้ ซึ่งนะครับในด้านของการแจ้งเตือนของโมเดล Tropical Hybrid ในขณะนี้ รวมถึงในด้านของ เจ ที ดับเบิลยู ซี อุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่น คาดการณ์นะครับว่าทางด้านของทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุไต้ฝุ่นระดับที่สี่ โซนร้อนหีนหนามหน่อในขณะนี้มีทิศทางการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งนะครับในด้านของการเคลื่อนตัวใกล้ฝั่งบริเวณประเทศฟิลิปปินส์จะเปลี่ยนทิศทางกระทันหันเป็นทิศทางเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแทนนะครับ ในด้านของพายุโซนร้อนลูกนี้ คาดว่าจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ แต่จะส่งผลกระทบทางอ้อมต่อประเทศไทยแน่นอนนะครับว่าในด้านของพายุลูกนี้ ในระยะต่อไปอาจจะพัฒนาตัวขึ้นถึงซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะครับ ซึ่งมีลูกใหญ่มากนะครับ ซึ่งนะครับในด้านของการพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่น จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ในช่วงวันที่ สาม จนถึง แปด กันยายน ดังนั้นฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ จากการดึงของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ดึงร่องมรสุมทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ฝนตกชุกหนาแน่น ฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามานะครับ ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ ส่วนในด้านของพื้นที่ฝนในวันนี้นะครับ ส่วนมาก ฝนที่ตกจะเน้นบริเวณอีสานฝั่งตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนล่าง และบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ ด้านรับลมมรสุมจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคใต้ ส่วนพื้นที่ภาคเหนือฝนลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคกลางฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ซึ่งพื้นที่ฝนในคืนนี้ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ยังคงมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอล ในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมภาคอีสาน ภาคตะวันออกและบริเวณภาคใต้ โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะครับ แต่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังอ่อนนะครับในบางพื้นที่ฝนจึงลดลงในช่วงนี้ส่วนทะเลอันดามันทางตอนล่างนะครับจะมีฝนฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักเข้ามาโดยเฉพาะพื้นที่ของบริเวณภาคใต้นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักในช่วงนี้นะครับ พื้นที่ภาคเหนือในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้นะครับฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นฝั่งตะวันตกนะครับบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในคืนนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับขอให้เตรียมตัวกันด้วยนะครับจากลมตะวันออกที่จะพัดนำกลุ่มฝนเข้ามาบริเวณจังหวัดมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีรวมถึงบริเวณจังหวัดศรีสะเกษบางพื้นที่นะครับไม่ทุกพื้นที่ขอให้ระวังลมกระโชกแรงไว้ด้วยนะครับบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาซึ่งฝนคืนนี้จะมีอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นมหาสารคามกาฬสินธุ์ชัยภูมินครราชสีมาอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีและมุกดาหารนะครับส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคกลางในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นอุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมและสมุทรสงครามอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรส่วนพื้นที่ของบริเวณกรุงเทพมหานครปริมณฑล ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้บางเขตบางพื้นที่นะครับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนในอีกเจ็ดวันล่วงหน้า สามสิบเอ็ด สิงหาคมจนถึง สาม กันยายนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังปานกลางนะครับปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประเทศไทยจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่จากนั้นในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า กันยายนในบางพื้นที่จะเริ่มเข้ามาในช่วงวันที่สามในช่วงกลางดึกนะครับก็จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วซึ่งนะครับ ลักษณะดังกล่าวนะครับจากปัจจัยของร่องมรสุมที่จะพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยและฝั่งประเทศไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบนจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรดังนั้นนะครับตั้งแต่ในช่วงวันที่สามในช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับจนถึงในวันที่แปดกันยายนจะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักฝนตกชุกเข้ามานะครับขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับ การพยากรณ์อากาศในอีกเจ็ดวันล่วงหน้าและในอีกสิบวันล่วงหน้าพื้นที่ภาคเหนือสามสิบเอ็ดสิงหาคมถึงสามกันยายนฝนจะอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จากนั้น สี่ถึงห้า กันยายนฝนจะเพิ่มนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคอีสานนะครับแน่นอนว่าจะเริ่มมีฝนเข้ามาก่อนนะครับในวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สอง กันยายนฝนเรื่อยๆนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นฝั่งตะวันออกและฝั่งทางตอนล่างของภาคนะครับจากนั้นนะครับในช่วงคืนของวันที่สามกันยายนเป็นต้นไปจนถึงแปดกันยายนเลยนะครับฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในช่วงแรก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ก่อนนะครับและจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่และหลังจากนั้นนะครับจะเพิ่มขึ้นอีกในช่วงวันที่ หกถึงแปด กันยายนนะครับขอให้จับตาในด้านของกลุ่มฝนที่จะเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสส่วนพื้นที่ภาคกลาง สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สอง กันยายนฝน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จากนั้น สามถึงห้า กันยายนฝนจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่นะครับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกนะครับฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยตลอดทั้งช่วงจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ในวันที่ สาม จนถึง ห้า กันยายนส่วนนะครับ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สอง กันยายนทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรส่วน สามถึงห้า กันยายนทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สาม กันยายนฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จากนั้น สี่ถึงห้า กันยายนฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้นะครับ ฝั่งตะวันออก สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง ห้า กันยายน ฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ในวันที่ สามถึงห้า กันยายนนะครับ ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ตลอดทั้งช่วงฝนจะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ตลอดทั้งช่วงนะครับ ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วน สามถึงห้า กันยายน ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส โดยสรุปนะครับพื้นที่ของฝน สามสิบ สิงหาคมจนถึง สาม กันยายน ฝนฟ้าคะนอง เกณฑ์ของฝนจะลดลงนะครับในช่วงนี้ เว้นแต่บริเวณด้านรับลมมรสุมและบริเวณที่มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำฝนเข้ามานะครับ จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในช่วงนี้ จากนั้นในช่วงวันที่ สาม ในช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับ กลุ่มฝนจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน จนถึงวันที่ แปด กันยายนนะครับ จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งนะครับในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับ ในช่วงประมาณวันที่ แปด กันยายนนะครับ สิ้นสุดโมเดล เราจะเห็นได้ว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณพื้นที่ประเทศกัมพูชานะครับ ขอให้จับตาในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ ว่าจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุได้หรือไม่นะครับ หรือจะสลายไปโมเดลยังอีกยาวไกลนะครับ ขอให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ